สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้เป็นวันพิเศษที่ผมจะพานักเรียนห้องเรียนพิเศษ MEP หกทับเจ็ด ไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ คงจะเป็นบรรยากาศที่สดชื่นแน่นอน เพราะว่า ได้รับทราบว่าที่เชียงรายมีอุณหภูมิ สิบ กว่าองศาแค่นั้นเอง จะเป็นยังไงก็ติดตามกันนะครับ สามวันนี้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขณะนี้เราลงเครื่องที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ อากาศในขณะนี้ ยี่สิบเจ็ด องศา คิดว่ามันหนาวแต่ว่ามันไม่หนาวใช่ไหม เออ มันไม่หนาว แต่พรุ่งนี้ลองดูพรุ่งนี้น่าจะหนาวนะ เออ เราจะเที่ยวกันได้สนุกเลย โอเค
ก็เดี๋ยวว่ามาถ่าย กินข้าวก่อนเลย ถ่ายจะได้วิวดีเลยแหละถ้าเป็นกุ้งเลยสวย ถ่ายลงเฟซเอ้ยไม่ใช่ลงไลน์ เจอแล้วเขาเราทีนี้
อาหารเที่ยงวันนี้ที่ ครัวภูแลเนี่ยเป็นที่ประทับใจของเด็กๆเป็นอย่างยิ่งเลยครับ อาหารอร่อย บรรยากาศ น่ามากินอาหารเที่ยงสบายๆครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดห้วยป่ากั้ง ดูแล้วความอลังการของวัดเนี่ยโอ้มันยิ่งใหญ่มากเลยครับ วันนี้เด็กๆก็คงจะมีความสุขในการมา ทัศนศึกษาจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ลูกมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาที่วัดห้วยป่ากั้งในวันนี้ครับ
เมื่อมีเวลามีโอกาสเนี่ยสั่งสมบุญไว้เถิด เอาไว้เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไป
เป็นไงบ้างครับ สนุกนะเออคุ้มไหมอะที่ที่ได้มาที่นี่ มีวิวสวยๆเลยนะเออโอเคขอให้มีความสุขครับ
ไม่พออย่างพอข้างหน้า
นี่ลำดัง
นะครับนักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ดินแดนหุบเขาเก้าคนภายในองค์เจ้าแม่มีที่บริษัทพาทุกท่านขึ้นชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมขอพรชั้นที่ ยี่สิบห้าและ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดร่องขุ่นด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากจริงๆเลย ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนคงมีความสุขที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่นในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าครับเชิญเลยครับ ผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผม พาเด็กๆมาที่ไร่สิงห์ปาร์ค พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมี ดอกไม้นานาพันธุ์ที่เราจะได้เลือกในการที่จะถ่ายภาพ และก็ชมธรรมชาติร่วมกัน เด็กๆมีความสุขมากครับท่านผู้ชมครับในการมาเชียงรายครั้งนี้ และก็คงที่จะ ไม่พลาดในการมาที่ไร่สิงห์ปาร์คในวันนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยมา
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างมาครั้งนี้ โอเคไหม โอเค โอเคยังไง
ใช้พลังงานขาเยอะมาก
โอเคโอเคยังไง เออ
สนุกดี
สนุกดีนะ เออเคยเคยมาไหมลูกเคยมาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยมามาครั้งครั้งแรกนะ เออโอเคเซี่ยวเต็มที่เอาไว้น้ำหนักลดนะวันนี้นะ
น้ำหนักน้ำหนัก
อืม
เราไปถ่ายใกล้ๆดีกว่าหรือว่าถ่ายตรงนี้เลย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นครับพี่พี่สิงห์ครับไปแล้ว
ยังไหว ไปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปแล้วครับไปแล้วดูรถด้วยดูรถด้วย เนี่ยเดี๋ยวโชว์คนกับอันดาอยู่ด้วยกันได้ลูกกันตาสองคนแล้ว หิ้วมาเลย หิ้วรองเท้าเลย
เราเราต้องกัดมันก่อน เราต้องกัดมันก่อน
ใจหน่อย
<coughs>
ร้อยภาพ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 เวรกรรม
เป็นไงบ้าง <laughs> สนุกจริง <laughs> <laughs>
มังกรมังกร
บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ที่ไร่บุญรอดณเวลานี้ แดดร่มลมตกพอดีครับบรรยากาศสุดๆผมลองชิมเบียร์สโนวี่เนี่ยไม่ได้โฆษณานะครับ ผมลองดูเพราะว่าเขาขายที่นี่แล้วเราก็ทดลองดื่มดู ปรากฏว่ามันอร่อยครับ มันมีความสุข ผสมกับบรรยากาศยามเย็นๆอย่างนี้ ใครว่างก็มาครับ ผมพาเด็กๆมาวันนี้ก็ต้องแอบ ในการที่จะกินเบียร์กระป๋องนี้ด้วยครับ เชิญนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ บริเวณร้านอาหารภูพิรมนะครับ ที่จะได้นำนักเรียน Mini English Program ชั้นป หก ทับเจ็ด ของอนุบาลสงขลามาหาประสบการณ์ และก็มาดื่มด่ำกับธรรมชาติของไร่สิงห์ปาร์คในวันนี้ ร้านอาหารนี้ระดับอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองสัมผัสรสชาติอาหารกันครับ เชิญครับ
อยู่กับป้าเขาหกเจ็ดคน กับป้าเขาหกเจ็ดคน
ที่ มีโอกาสมาเที่ยวที่เชียงรายด้วยมาพบพบกับสถานที่ซึ่งเราไม่เคยมามีระดับทั้งนั้น แล้วก็พวกเราก็คอยแสดงความยินดีกับหยกซึ่งสอบเข้าเรียนต่อที่หาดใหญ่วิทยาลัยได้นั้นครูก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ นอกจากจะมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดีกับหยกในโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปเรียนต่อที่มวในครั้งนี้ด้วยครูจะมอบอ่ากระต่ายบัคบันนี่ให้กับ
เอาลุกขึ้นลูกโยกโยกลุกขึ้น
โอเคครับอ่ะอ่าโอเคโอเคขอหยกโชคดีขอหยกตั้งใจเรียนนะครับโอเคโอเคครับอยากให้คุณครูอรวรรณได้เล่าถึงความรู้สึกและก็เหตุการณ์ทั้งวันของวันนี้ที่ได้พานักเรียนในห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ป หกทับเจ็ด มาครับ
ค่ะนะคะ ก็จากตั้งแต่เมื่อเช้าที่ได้ขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่นะคะ ก็ปรากฏว่าสอบถามจากนักเรียนนักเรียนก็ตื่นเต้นมากนะคะว่าบางคนก็นอนไม่หลับ แต่พอมาถึงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะคะต่างคนก็ตื่นเต้นกันทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าบางบางคนก็ยังไม่เคยมานะคะ
อืมอืมอืม
ปรากฏว่ามาสัมผัสกับอากาศหนาว
อืม
นะคะ
หนาวจริงหรือเปล่า
หนาวไม่ค่อยจริงเท่าไหร่นะคะ
<laughs>
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปยังเอ่อวัด
ไปทานอาหารไปกินข้าววันก่อน
ออกไปเออไปไปรับประทานอาหาร
อืม
นะคะ ซึ่งอาหารอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศเนี้ยชิลๆเลยค่ะ
อืม
น่านั่งมากเลยนะคะ ส่วนต่อไปเราก็ไปยังวัด วัดสีน้ำเงินนะคะ วัดสีน้ำเงิน แล้วก็วัดห้วยปลากั้ง แล้วก็วัดร่องขุ่นนะคะ ซึ่งสวยงามมาก สวยงามทุกวัดเลยอะค่ะ
อืมอืม
และนักเรียนก็มีความสนุกสนานตื่นเต้นค่ะ คุณครูก็สนุกกันค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองที่เคารพครับวันนี้เป็นวันแห่งความสุขของนักเรียนห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ป หกทับเจ็ด และก็คณะครูที่ได้ติดตามนักเรียนดูแลนักเรียนมาโดยตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงเดี๋ยวนี้ซึ่งกำลังจะปิดทริปของวันนี้นะครับเป็นอาหารค่ำที่ห้องอาหารภูพิรมที่ ช่างแสนอร่อยและโรแมนติกเป็นอย่างยิ่ง ผมเชื่อว่าท่านผู้ปกครองก็คงจะเป็นห่วงลูก แล้วก็อยากจะรู้ว่าลูกของท่านเป็นยังไงบ้างในวันนี้ ก็ได้ฟังคุณครูอรวรรณซึ่งเป็นครูประจำชั้นได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทุกคนมีความสุข ทุกคนได้รับประสบการณ์ดีๆ ในการมาเที่ยวเชียงรายในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปต่อเพื่อทำกิจกรรมกันที่โรงเรียนนานาชาติแกนวิว ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ติดตามชมความเคลื่อนไหวและก็พฤติกรรมของลูกๆของท่านว่าได้อะไรบ้างในการมา สัมผัสกับจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ